การติดตั้งเครื่องปรับโมเลกุลน้ำยี่ห้อจีนันรุ่น H3000 ของบริษัทเหิงจีนั้นไม่ยากเลยครับ แม้ไม่มีความรู้หรือทักษะเชิงช่าง ก็สามารถติดตั้งได้อย่างง่ายดาย เริ่มต้นด้วยการสำรวจพื้นที่ติดตั้ง โดยสำรวจทางเดินของท่อน้ำแล้วกำหนดจุดหรือตำแหน่งที่ต้องการติดตั้ง จากนั้นก็ทำเครื่องหมายโดยขีดเส้นใต้ที่ฐานของเครื่อง เพื่อกำหนดตำแหน่งการติดตั้ง โดยระดับความสูงต่ำของเครื่องนั้น ก็ขึ้นอยู่กับความสูงของคนในบ้านนะครับ เมื่อเราได้ระดับความสูงต่ำของเครื่องแล้ว จากนั้นเราก็นำเพจหลังเครื่อง ซึ่งเป็นแผ่นพลาสติกเนื้อแข็ง โดยให้สังเกตส่วนที่ยื่นออกมาเล็กๆนั้น อยู่ด้านล่างเสมอ จากนั้นเราก็นำแผ่นพลาสติกนั้นทาบลงไปบนผนัง เพื่อกำหนดจุดเจาะรูสำหรับการยึดเพจพลาสติกกับผนัง จากนั้นก็เจาะรูตามจุดที่ได้ทำเครื่องหมายไว้ และก็ใส่พุกพลาสติกที่มาพร้อมเครื่อง ถ้าหัวพุกโผล่ก็ตัดออก แล้วก็ยึดตะปูเกลียว เพื่อให้แผ่นพลาสติกติดยึดกับผนังแบบนี้ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ เมื่อเราได้ติดตั้งแผ่นพลาสติกกับผนังเรียบร้อยแล้ว จากนั้นเราก็นำเครื่องปรับโมเลกุลน้ำยี่ห้อจีนันรุ่น H3000 มาติดตั้งโดยใส่เข้ากับล็อกของแผ่นพลาสติกที่ติดตั้งไว้ เพียงเท่านี้คุณก็สามารถติดตั้งเครื่องปรับโมเลกุลน้ำยี่ห้อจีนันรุ่น H3000 เรียบร้อยแล้วในขั้นตอนแรก ช่างง่ายดายจริงๆใช่ไหมล่ะครับคุณผู้ชม ขั้นตอนต่อมาเป็นการกำหนดจุดติดตั้งเครื่องกรอง2ขั้นตอน ซึ่งเหมาะกับน้ำต้นทางซึ่งเป็นน้ำพร้อมใช้ การกำหนดจุดติดตั้งเครื่องกรองนั้น ต้องคำนึงถึงระยะของสายน้ำดีหรือท่อน้ำดี จากทางน้ำออกของกรองไปสู่ทางน้ำเข้าของเครื่อง ต้องกะระยะห่างให้พอดีนะครับ ไม่ชิดหรือไม่ห่างจนเกินไป เมื่อกำหนดจุดติดตั้งได้แล้วก็ทำเครื่องหมายและเจาะรูยึดน็อตหรือตะปูเกลียวกับผนังเพื่อสามารถแขวนเครื่องกรองได้ตามที่เห็นในภาพได้เลยนะครับ เห็นไหมล่ะครับคุณผู้ชม เพียงเท่านี้คุณก็สามารถติดตั้งเครื่องกรอง เพื่อเตรียมน้ำพร้อมใช้สำหรับเครื่องปรับโมเลกุลน้ำได้อย่างง่ายดายใช่ไหมล่ะครับ โดยท่านสามารถเลือกชนิดของกรองให้เหมาะสมกับแหล่งน้ำต้นทางได้ โดยสอบถามหรือปรึกษาวิทยากรหรือเจ้าหน้าที่ของบริษัทครับ คราวนี้เรามาดูวิธีการเตรียมเครื่องกรองและการพันเทปพันเกลียวกันบ้าง ในการพันเทปพันเกลียวนั้นต้องพันให้หนาเพื่อป้องกันการรั่วซึมของน้ำที่ข้อต่อเกลียวทั้งสองข้าง จากนั้นก็หมุนข้อต่อเกลียวเข้ากับเครื่องกรองทั้งสองข้าง โดยใช้ประแจเบอร์ 21 ขันแค่พอตึงมือให้มั่นใจว่าแน่นและน้ำไม่ซึม จากนั้นก็นำสายน้ำดีที่มาพร้อมเครื่องกรอง มาขันเข้ากับข้อต่อพลาสติก ที่พันเทปพันเกลียวไว้แล้ว ใช้ประแจเบอร์ 23 ขันที่หัวน็อตเกลียวสายน้ำดี ขันแค่พอตึงมือนะครับ จากนั้นก็ขันอีกด้านหนึ่งของสายน้ำดีเข้ากับเกลียวท่อน้ำเข้าของตัวเครื่องปรับโมเลกุลน้ำง่ายมากใช่ไหมครับ ส่วนไส้กรองทั้งสองไส้นั้น ก่อนจะใช้ต้องแกะพลาสติกห่อหุ้มออกก่อนทุกครั้งนะครับ เมื่อเอาไส้กรองใส่หลอดแล้ว ก็ใช้ประแจสีดำที่มาพร้อมเครื่องกรองขันให้แน่นตามภาพ ขั้นตอนสุดท้ายเป็นการเดินท่อน้ำเพื่อต่อน้ำเข้าเครื่องกรองก็ไม่ยากเลยครับ เพียงแค่เตรียมอุปกรณ์ให้พร้อม เช่น ท่อ PVC ขนาดเดียวกับท่อน้ำในบ้าน ซึ่งส่วนใหญ่เป็นท่อขนาด 4 หุน เริ่มต้นด้วยการนำวาล์วสีสแตนเลสที่มาพร้อมเครื่องปรับโมเลกุลน้ำในกระเป๋า มาต่อกับท่อน้ำที่จะเชื่อมเข้ากับท่อน้ำต้นทาง จากนั้นเมื่อปิดวาล์วน้ำภายในบ้านแล้ว ก็ตัดท่อน้ำเพื่อใส่3ทาง และต่อท่อ PVC ที่ติดตั้งวาล์วปิดเปิดไว้แล้วนั้น กับท่อน้ำต้นทาง แล้วนำสายน้ำดีมาต่อกับวาล์วน้ำปลายอีกข้างหนึ่งก็ต่อเข้ากับเครื่องกรอง เพียงเท่านี้ท่านก็ได้ติดตั้ง เครื่องปรับโมเลกุลน้ำยี่ห้อจีนันรุ่น H3000 ด้วยตัวท่านเองที่บ้านได้อย่างง่ายดาย